เสน่ห์ที่ทำให้ใครบางคนดูแพง ไม่ได้มาจากเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับราคาแพงเสมอไป แต่กลับมาจากทัศนคติและวิธีคิดที่สะท้อนออกมาในการใช้ชีวิต การปฏิบัติต่อผู้อื่น และการมองโลกอย่างสง่างาม นี่คือทัศนคติสำคัญที่นักจิตวิทยามองว่าทำให้คนคนหนึ่งมีคุณค่ามากกว่าภายนอก และชวนให้ใครๆหลงเสน่ห์ หนึ่ง. ทัศนคติแห่งความมั่นใจอย่างสงบ คนที่ดูแพงไม่ได้ต้องเสียงดังหรือโอ้อวด แต่พวกเขามีความมั่นใจเงียบๆ ที่ไม่ต้องการการยืนยันจากใคร ความมั่นใจนี้ทำให้พวกเขาเดิน ยืน พูด และฟังด้วยความสง่างาม จิตวิทยาชี้ว่า ความมั่นใจแบบนี้จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยและน่าเคารพ คนที่โดดเด่นกลับไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังที่สุด หรือพยายามแสดงออกมากที่สุดเสมอไป แต่คือคนที่มีทัศนคติแห่งความมั่นใจอย่างสงบ หรือ calm confidence ซึ่งเป็นพลังเงียบที่ทั้งทรงพลัง และดึงดูดใจอย่างยิ่งในมุมมองทางจิตวิทยา ความมั่นใจที่ไม่ต้องประกาศ ความมั่นใจแบบสงบไม่ใช่การโอ้อวด หรือทำให้ตัวเองดูเหนือกว่าคนอื่น แต่คือการรู้จักคุณค่าของตนเอง โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร จิตวิทยาชี้ว่า คนที่มี self efficacy สูง คือคนที่เชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง พวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องแสดงออกเกินจริง เพราะความเชื่อมั่นภายในชัดเจนพอที่จะสะท้อนผ่านการวางตัวที่มั่นคง เสน่ห์จากการควบคุมอารมณ์ ทัศนคติที่ดูแพงไม่ใช่แค่แต่งกายหรือรูปลักษณ์ แต่คือการมี emotional regulation ที่ดี คนที่ควบคุมอารมณ์ได้อย่างสงบ ไม่แสดงความตื่นตระหนกหรือโมโหง่ายๆ จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจ เพราะความนิ่งและสุขุมนี้คือพลังดึงดูดที่ทำให้ใครๆ อยากเข้าใกล้ ภาษากายที่บอกเล่าโดยไม่ต้องพูด คนที่มีทัศนคติแห่งความมั่นใจอย่างสงบ มักมีภาษากายที่อ่อนโยนแต่มั่นคง เช่นการสบตาที่พอดี ท่าทางที่สง่า น้ำเสียงที่ไม่เร่งรีบ สิ่งเหล่านี้เป็น non-verbal communication ที่สื่อสารออกมาอย่างเป็นธรรมชาติและมีคุณค่า ยิ่งทำให้บุคลิกดูแพงและทรงเสน่ห์ พลังจากการเลือกจะเงียบ จิตวิทยามองว่า คนที่เลือกจะเงียบในบางสถานการณ์ มักมีพลังมากกว่าคนที่พูดไม่หยุด เพราะการนิ่งฟังและวิเคราะห์ก่อนตอบ คือการใช้ปัญญาและความมั่นใจในความคิดตนเอง คนที่มีทัศนคติแบบนี้จะดูเหนือระดับ และชวนให้คนอยากฟังเมื่อเขาตัดสินใจพูด เสน่ห์ที่ชวนหลงไหลขั้นสุด ทัศนคติแห่งความมั่นใจอย่างสงบทำให้บุคลิกของคนเราดูแพงโดยไม่ต้องพยายาม เพราะเป็นการส่งพลังเงียบที่ผสมผสานระหว่างความมั่นคงภายใน ความสงบ และความอ่อนโยน จนกลายเป็นเสน่ห์ที่ยากจะละสายตา และทำให้ใครๆ อยากเข้ามาเรียนรู้คุณมากขึ้น ความมั่นใจที่ไม่ต้องแข่งขัน คนที่มีความมั่นใจอย่างสงบ ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตนเองกับใคร เพราะพวกเขารู้จักคุณค่าของตนเองดีแล้ว จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self acceptance หรือการยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่ และสิ่งนี้ทำให้พลังที่ส่งออกไปดูมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์ง่าย ๆ ความสงบที่สร้างพื้นที่ปลอดภัย คนที่นิ่ง สุขุมและมั่นใจในตนเอง มักทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและปลอดภัย จิตวิทยาอธิบายว่า มนุษย์มักดึงดูดกับคนที่มี stable energy เพราะทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในที่ที่ไม่ต้องระวังตัวมากเกินไป ความสงบนี้เองที่กลายเป็นเสน่ห์ดึงดูดขั้นสุด คำพูดที่ชัดเจนและมีน้ำหนัก ความมั่นใจอย่างสงบสะท้อนผ่านการใช้คำพูดอย่างมีจังหวะ ไม่พูดมากเกินไป แต่เมื่อพูดแล้ว ทุกคำมีความหมายและพลัง สิ่งนี้ตรงกับหลักจิตวิทยาของ Effective Communication ที่ทำให้คนฟังรู้สึกประทับใจและให้คุณค่าในสิ่งที่ได้ยิน ภาพลักษณ์ที่สะท้อนคุณค่าในใจ แม้ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าราคาแพงหรือประดับด้วยของหรูหรา แต่คนที่มีทัศนคติแห่งความมั่นใจอย่างสงบ มักดูแพงในสายตาคนอื่นอยู่แล้ว เพราะการวางตัวที่มั่นคง และสง่างามทำให้ภาพรวมดูน่าเชื่อถือ และแฝงเสน่ห์ลึกซึ้งที่เงินซื้อไม่ได้ เสน่ห์ที่ยิ่งนิ่งยิ่งดึงดูด จิตวิทยามองว่า ความลึกลับพอประมาณหรือ mystique คือหนึ่งในตัวกระตุ้นความสนใจของมนุษย์ คนที่ไม่เปิดเผยทุกอย่างทันที แต่เลือกที่จะสงบ รักษาพื้นที่ของตนเอง และค่อยๆ เปิดเผยเฉพาะสิ่งที่จำเป็น จะยิ่งทำให้คนรอบข้างหลงใหลและอยากรู้จักมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ทัศนคติแห่งความมั่นใจอย่างสงบ ไม่ใช่เรื่องของการสร้างภาพ แต่คือการปลูกฝังความมั่นคงภายใน รู้จักตนเอง เคารพตนเอง และสะท้อนสิ่งนั้นออกมาอย่างธรรมชาติ จนกลายเป็นเสน่ห์ที่ดูแพง ดึงดูดและน่าหลงใหลที่สุด เพราะความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการพยายามให้คนอื่นยอมรับ แต่คือการยอมรับตัวเองได้อย่างสงบ และนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงที่ชวนให้หลงใหลมากที่สุด สอง ทัศนคติของการให้เกียรติและเคารพผู้อื่น การมองเห็นคุณค่าในคนรอบข้างโดยไม่แบ่งแยก แสดงถึงมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง ยิ่งคนที่ดูแพงจะไม่ดูถูกใคร แต่กลับปฏิบัติด้วยความสุภาพ สิ่งนี้สะท้อนออกมาเป็นเสน่ห์ที่ลึกซึ้งและจับใจ หนึ่งในทัศนคติที่ดูแพงที่สร้างเสน่ห์ได้อย่างแท้จริง คือการให้เกียรติและเคารพผู้อื่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติทางจิตวิทยาที่สะท้อนทั้งวุฒิภาวะ ความมั่นใจในตนเอง และเป็นผู้มีคุณค่าในระดับลึก เสน่ห์จากการมองเห็นคุณค่าของคนอื่น จิตวิทยาชี้ว่า คนที่มองเห็นคุณค่าของผู้อื่นและปฏิบัติต่อคนรอบข้างด้วยความเคารพ มักได้รับการยกย่องมากกว่าคนที่เน้นเพียงการยกตัวเอง การให้เกียรติผู้อื่นเปรียบเหมือนการสะท้อนว่าเราเองก็มี esteem ที่มั่นคง จึงไม่จำเป็นต้องลดทอนคุณค่าของใครเพื่อทำให้ตัวเองดูดี การเคารพที่สร้างพลังสัมพันธ์ คนที่เคารพและรับฟังผู้อื่นอย่างแท้จริง จะสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและมีคุณภาพ เพราะสมองมนุษย์ตอบสนองต่อความรู้สึกว่า เรามีตัวตนและมีคุณค่า การแสดงออกถึงการให้เกียรติจึงช่วยกระตุ้นความไว้วางใจ และทำให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้ ภาษากายและการสื่อสารที่สะท้อนความเคารพ ไม่ใช่แค่คำพูด แต่การสบตา การพยักหน้า การฟังอย่างตั้งใจ และน้ำเสียงสุภาพ ล้วนเป็น non-verbal signals ที่สื่อสารออกมาอย่างเป็นธรรมชาติและมีคุณค่าอย่างยิ่ง สิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่สง่างาม และดูแพงในสายตาคนอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ การให้เกียรติคือพลังที่เหนือกว่าอำนาจ บางคนพยายามควบคุมคนอื่นด้วยตำแหน่งหรืออำนาจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่สร้างอิทธิพลได้ลึกซึ้งที่สุดคือคนที่ให้เกียรติผู้อื่น เพราะจิตวิทยามองว่า respect based influence มีพลังยืนยาวกว่าอำนาจที่ได้จากการบังคับ เมื่อใครรู้สึกว่าตนเองได้รับการยกย่อง เขาย่อมเต็มใจที่จะเชื่อมโยงและให้ความร่วมมือ เสน่ห์ขั้นสุดที่ไม่ต้องสร้างภาพ คนที่ให้เกียรติผู้อื่นอย่างจริงใจจะดูน่าหลงใหล เพราะสะท้อนถึงความเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงทางอารมณ์ หรือ emotional maturity และแสดงถึงความเป็นผู้มีคุณค่าในระดับจิตใจ นี่คือเสน่ห์ที่ดูแพงกว่าทุกสิ่งภายนอก เพราะเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ แต่เกิดจากจิตสำนึกและการวางตัวที่งดงาม เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการพยายามทำให้ตัวเองดูเหนือกว่าผู้อื่น แต่เกิดจากการรู้จักให้คุณค่าและยกย่องคนรอบตัวด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเคารพ คนที่มีทัศนคติแบบนี้มักถูกมองว่ามีระดับ ดูแพง และน่าหลงใหลอย่างลึกซึ้ง เพราะสิ่งที่สะท้อนออกมาไม่ใช่แค่ท่าทีภายนอก แต่คือคุณภาพภายในที่จับต้องได้ การเคารพคือการยอมรับความเป็นมนุษย์ของกันและกัน ในทางจิตวิทยา การให้เกียรติผู้อื่นคือการยอมรับว่าแต่ละคนมีคุณค่าในแบบของตนเอง โดยไม่กดทับหรือตัดสิน ความคิดเช่นนี้สะท้อนถึง empathy หรือความเข้าอกเข้าใจ ซึ่งทำให้คนที่อยู่รอบตัวรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น เสน่ห์ที่มาจากความถ่อมตน คนที่ดูแพงไม่ใช่คนที่แสดงความเหนือกว่า แต่คือคนที่กล้าแสดงความถ่อมตนหรือ humility และพร้อมยกย่องผู้อื่นในจังหวะที่เหมาะสม สิ่งนี้สร้างความรู้สึกน่าคบหาและไว้วางใจได้ เพราะในใจลึกๆ มนุษย์ทุกคนต่างโหยหาการได้รับการยอมรับ การสื่อสารที่อ่อนโยนและเคารพ โทนเสียง น้ำเสียงและถ้อยคำที่เลือกใช้ เป็นตัวชี้วัดความเคารพได้ดี คนที่พูดด้วยความสุภาพ แม้เป็นประเด็นยากหรือจริงจัง ก็ยังทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าได้รับเกียรติ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า respectful communication ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของเสน่ห์ที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ภาษากายที่สะท้อนความให้เกียรติ การสบตาอย่างพอดี การไม่ขัดจังหวะ การโน้มตัวเล็กน้อยเวลาฟังผู้อื่น ล้วนเป็นสัญญาณทางอวัจนภาษาที่บอกว่า คุณสำคัญ คนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ เหล่านี้ มักดูแพงในสายตาคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว ความเคารพที่เปลี่ยนเป็นพลังดึงดูด คนที่มีทัศนคติในการให้เกียรติ มักสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกได้ยาวนาน เพราะเขาไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อยค่า ตรงกันข้าม กลับทำให้คนอื่นรู้สึกมีความหมาย ผลลัพธ์คือการได้รับการยกย่องกลับมา และกลายเป็นแรงดึงดูดที่มั่นคงและยั่งยืน เพราะแท้จริงแล้วความแพงไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าหรือของที่ถือ แต่สะท้อนออกมาจากจิตใจและทัศนคติที่ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และนี่คือเสน่ห์ที่ชวนให้หลงไหลยิ่งกว่าสิ่งใด การให้เกียรติและเคารพผู้อื่นไม่ได้ทำให้เราเสียอะไรเลย แต่กลับเป็นการยกระดับทั้งภาพลักษณ์และพลังดึงดูดของเราให้สูงขึ้นอย่างเงียบๆ และนี่คือทัศนคติที่ทำให้ใครๆ อยากเข้าใกล้ และหลงเสน่ห์อย่างไม่รู้ตัว สาม. ทัศนคติของการเลือกพลังเชิงบวก คนที่ดูแพงมักจะไม่จมอยู่กับดราม่าหรือการเปรียบเทียบ พวกเขาเลือกจะเก็บพลังงานไว้กับสิ่งที่สร้างคุณค่า มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ และไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กน้อยมากวนใจ จิตวิทยาบอกว่า พลังงานแบบนี้ดึงดูดผู้คนเหมือนแม่เหล็ก ความดูแพงไม่ได้มาจากเสื้อผ้าเครื่องประดับราคาแพงเสมอ
สี่. ทัศนคติแห่งการพอใจในความเป็นตัวเอง ความแพงแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การต้องเป็นเหมือนใคร แต่คือการยืนหยัดในความเป็นตัวเอง คนที่เข้าใจคุณค่าในตัวเอง และไม่ต้องพยายามเปลี่ยนเพื่อเอาใจคนอื่น จะดูมีเสน่ห์เกินต้าน เพราะความจริงใจและความแท้จริง คือสิ่งที่ผู้คนโหยหา คนส่วนใหญ่มักไขว่คว้าสิ่งใหม่ๆ เพื่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้น หรือเหนือกว่าคนอื่น แต่กลับมีเพียงบางคนเท่านั้นที่สามารถดึงดูดความสนใจได้ โดยไม่ต้องพยายามเลย นั่นคือคนที่มีทัศนคติแห่งการพอใจในความเป็นตัวเอง self contentment เพราะพลังความสงบและความมั่นคงภายในเช่นนี้ คือสิ่งที่ทำให้บุคลิกดูแพงและน่าหลงไหล ความพอใจที่ไม่หยุดพัฒนา การพอใจในความเป็นตัวเอง ไม่ได้หมายถึงการหยุดนิ่งหรือไม่พยายามพัฒนา แต่คือการยอมรับตัวเองในปัจจุบัน พร้อมทั้งเห็นคุณค่าในเส้นทางที่กำลังก้าวเดิน สิ่งนี้ตรงกับแนวคิดทางจิตวิทยาเรื่อง self acceptance ที่ทำให้คนเรามีความสุขได้ โดยไม่ต้องรอคอยการยอมรับจากใคร เสน่ห์จากความมั่นคงภายใน เมื่อคุณพอใจในความเป็นตัวเอง คุณจะไม่หวั่นไหวง่ายต่อคำวิจารณ์หรือสายตาคนอื่น ความมั่นคงนี้สะท้อนออกมาผ่านการวางตัวที่สุขุมและสง่างาม จิตวิทยาชี้ว่า คนที่ไม่ต้องวิ่งตามการเปรียบเทียบ จะดูมีคุณค่าและน่าเชื่อถือในสายตาผู้อื่นมากขึ้น การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คนที่พอใจในตัวเองไม่จำเป็นต้องเสแสร้งหรือสวมหน้ากากเพื่อให้ใครชอบ พวกเขาเลือกที่จะเป็นตัวเองในแบบที่มั่นใจและสบายใจ สิ่งนี้สร้าง authenticity หรือความจริงใจ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้คนเรารู้สึกถูกดึงดูดและไว้วางใจ พลังแห่งความสงบที่ดูแพง ความพอใจในตัวเองทำให้คุณไม่ต้องรีบร้อนแย่งซีนหรือแข่งขันกับใคร พลังงานที่ส่งออกมาคือความสงบ นิ่ง แต่เปี่ยมด้วยความมั่นใจ ซึ่งตรงกับสิ่งที่จิตวิทยามองว่าเป็น calm confidence เสน่ห์ที่ดูแพงและยิ่งใหญ่กว่าการโอ้อวดใดๆ เสน่ห์ที่ใครก็สัมผัสได้ คนที่พอใจในความเป็นตัวเอง จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ เหมือนอยู่ใกล้คนที่ไม่ตัดสิน ไม่แข่งขัน แต่พร้อมจะอยู่ร่วมกันด้วยความจริงใจ และนี่เองที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขามีคุณภาพ และเสน่ห์ยิ่งทวีคูณ ความแพงที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คุณมีมากแค่ไหน แต่เกิดจากทัศนคติที่คุณเลือกมีต่อชีวิตและตัวเอง หากคุณสามารถยอมรับและพอใจในความเป็นคุณได้ คุณก็ได้สร้างเสน่ห์ที่งดงามที่สุดแล้ว การพอใจในความเป็นตัวเองกลายเป็นคุณสมบัติหายากแต่ทรงพลังที่สุด คนที่มีทัศนคติแบบนี้ไม่ต้องพยายามทำตัวโดดเด่น เพราะเสน่ห์ของเขาเกิดจากความมั่นคงและความสงบภายใน การยอมรับตัวเองคือรากฐานของความสง่างาม จิตวิทยาชี้ว่า คนที่พอใจในความเป็นตัวเองมี self acceptance สูง พวกเขารู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง และไม่พยายามซ่อนสิ่งนั้น สิ่งนี้ทำให้บุคลิกดูมั่นคงและสง่างามโดยไม่ต้องโอ้อวด เสน่ห์จากความเรียบง่ายและไม่หวือหวา คนที่พอใจในตัวเองมักไม่ต้องแสดงออกมากมายเพื่อดึงความสนใจ พวกเขาใช้ความเรียบง่ายเป็นพลัง การไม่เร่งรีบในการแสดงตัวทำให้ทุกการเคลื่อนไหว น้ำเสียงและคำพูดมีน้ำหนัก และส่งพลัง การพอใจสร้างออร่าทางบวก เมื่อคุณยอมรับตัวเอง ความสงบและความมั่นใจภายใน จะสะท้อนออกมาเป็นพลังงานเชิงบวก คนรอบข้างสัมผัสได้ และมักอยากอยู่ใกล้ เพราะคุณทำให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ เสน่ห์เชิงจิตวิทยาที่แท้จริงจึงเกิดจากความสงบ และความมั่นคงนี้ การพอใจทำให้เสน่ห์ยั่งยืน ในขณะที่การพยายามสร้างภาพอาจดึงดูดชั่วคราว ความพอใจในตัวเองทำให้เสน่ห์คงอยู่ยาวนาน เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ขึ้นกับสิ่งของ หรือความคิดเห็นของคนอื่น นี่คือเสน่ห์ที่เรียบหรูและดูแพงที่สุด การเป็นตัวของตัวเองแบบไม่ฝืน ทัศนคติแห่งการพอใจในตัวเองทำให้คนเราแสดงออก authenticity หรือความจริงใจได้เต็มที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่จิตวิทยาเห็นว่าเป็นตัวกระตุ้นความดึงดูดที่ทรงพลังที่สุด เพราะผู้คนถูกดึงดูดไปยังความแท้จริง มากกว่าการเสแสร้ง คนที่พอใจในความเป็นตัวเองไม่ได้ทำให้ใครชอบเพราะภาพลักษณ์ แต่ทำให้ใครๆรู้สึกอยากอยู่ใกล้ ใครๆก็อยากเรียนรู้ และนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้คุณดูแพง และน่าหลงใหลขั้นสุด ห้า ทัศนคติแห่งการเติบโตและพัฒนาไม่สิ้นสุด คนที่ดูแพงจะไม่หยุดเรียนรู้ พวกเขาเปิดใจกับประสบการณ์ใหม่ๆ และไม่กลัวที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป สิ่งนี้สร้างภาพลักษณ์เป็นคนที่มีทั้งคุณค่าและศักยภาพ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ จึงดึงดูดสายตาและความสนใจจากผู้คน คนที่ดูแพงและมีเสน่ห์ขั้นสุด ไม่ใช่แค่คนที่มีรูปลักษณ์ดี หรือวาจาไพเราะ แต่คือคนที่มีทัศนคติแห่งการเติบโตและพัฒนาไม่สิ้นสุด เพราะความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เป็นสิ่งที่สะท้อนความมั่นคงภายใน ฉลาดทางอารมณ์ และความสง่างามที่ยากจะมองข้าม การเติบโตคือการไม่หยุดนิ่ง จิตวิทยาการเรียนรู้ชี้ว่า คนที่มี growth mindset มักเชื่อว่าความสามารถและศักยภาพของตน สามารถพัฒนาได้เสมอ พวกเขาไม่กลัวความล้มเหลว และไม่ยึดติดกับข้อจำกัดของอดีต การเติบโตนี้สะท้อนถึงความมั่นคง และความยืดหยุ่นภายใน ซึ่งทำให้บุคลิกดูแพงและน่าหลงใหลที่สุด เสน่ห์จากความใฝ่รู้และความฉลาด คนที่มุ่งพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มักมีมุมมองที่ลึกซึ้ง มีความรู้รอบตัว และสามารถสนทนาได้อย่างมั่นใจ ความฉลาดและความสามารถในการปรับตัวนี้สร้าง Magnetic Personality ที่ทำให้คนรอบข้างอยากเรียนรู้และเคารพ การเผชิญความท้าทายด้วยความสงบ คนที่มองว่าทุกอุปสรรคคือโอกาสในการเรียนรู้ จะไม่ตื่นตระหนกหรือแสดงอารมณ์เกินเหตุ ความสงบและความมั่นคงในวิธีคิดแบบนี้ สะท้อนถึง emotional maturity และทำให้เสน่ห์ของเขาดูแพงแบบธรรมชาติ การพัฒนาไม่สิ้นสุดคือแรงดึงดูดเชิงบวก พลังของคนที่มุ่งพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง จะกระตุ้นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง พวกเขาไม่เพียงดึงดูดความสนใจ แต่ยังสร้างบรรยากาศที่ผู้คนอยากอยู่ใกล้และเรียนรู้ สิ่งนี้เป็นเสน่ห์เชิงจิตวิทยาที่เหนือกว่าการเสริมภาพลักษณ์ภายนอก เสน่ห์จากความก้าวหน้าและการพัฒนาตัวเอง การไม่หยุดพัฒนาทำให้บุคลิกของคนคนหนึ่ง เต็มไปด้วยความสดใหม่และน่าค้นหา ทุกครั้งที่เขาเรียนรู้หรือเติบโต เขาสะท้อนพลังของการเคารพตัวเองและความเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ใครๆอยากอยู่ใกล้ และยกย่อง คนที่มีทัศนคติแห่งการเติบโตและพัฒนาไม่สิ้นสุด ไม่เพียงแต่ดูแพง แต่ยังสร้างเสน่ห์ลึกซึ้งที่ใครๆก็หลงไหล เพราะเสน่ห์นี้เกิดจากความมั่นคงภายใน ความรู้และความสามารถในการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง ความแพงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของราคาแพง หรือภาพลักษณ์ภายนอก แต่เกิดจากทัศนคติภายใน หนึ่งในทัศนคติที่สร้างเสน่ห์ลึกซึ้งและยั่งยืนคือ การเติบโตและพัฒนาไม่สิ้นสุด Lifelong Growth Mindset คนที่มีคุณสมบัตินี้ไม่เคยหยุดเรียนรู้และปรับตัว ไม่ว่าชีวิตจะเจออุปสรรคหรือความสำเร็จแค่ไหน การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือความสง่างาม จิตวิทยาชี้ว่า การไม่หยุดเรียนรู้สะท้อนถึง curiosity และความปรารถนาที่จะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง คนที่มีทัศนคติแบบนี้จะมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ เพราะทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจและคุณค่า เสน่ห์จากความสามารถในการปรับตัว คนที่เติบโตไม่สิ้นสุด มักสามารถปรับตัวกับทุกสถานการณ์ได้ดีทำให้เขาดูมั่นคงและน่าเชื่อถือ การปรับตัวนี้เป็นสิ่งที่จิตวิทยามองว่าเป็นเสน่ห์เชิงพฤติกรรม เพราะคนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยและอยากอยู่ใกล้ การเผชิญความล้มเหลวอย่างสงบ ผู้ที่มองว่าความล้มเหลวเป็นบทเรียนจะไม่ตื่นตระหนกหรือสูญเสียความมั่นใจ การรักษาความสงบและเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ สร้างพลังดึงดูดแบบเงียบ ที่ทำให้ผู้คนอยากเรียนรู้และติดตามเส้นทางของเขา การพัฒนาไม่สิ้นสุด สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง พวกเขาไม่เพียงดึงดูดความสนใจ แต่ยังสร้างบรรยากาศที่ผู้คนอยากอยู่ใกล้และเรียนรู้ สิ่งนี้เป็นเสน่ห์เชิงจิตวิทยาที่เหนือกว่าการเสริมภาพลักษณ์ภายนอก คนที่มีทัศนคติแห่งการเติบโตและพัฒนาไม่สิ้นสุด ไม่เพียงแต่ดูแพง แต่ยังสร้างเสน่ห์ลึกซึ้งที่ใครๆก็หลงไหล เพราะเสน่ห์นี้เกิดจากความมั่นคงภายใน ความรู้และความสามารถในการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง โรคหกนะฮะ ทัศนคติแห่งความสงบและการควบคุมอารมณ์ คนที่ดูแพงจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมานำทาง พวกเขามีความสงบ นิ่ง และรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างมีสติ จิตวิทยาชี้ว่า
เจ็ด ทัศนคติของการรู้คุณค่าเวลา คนที่ดูแพงจะไม่เปลืองเวลากับเรื่องไร้สาระ หรือคนที่ไม่ให้คุณค่า พวกเขาจัดการเวลาอย่างฉลาด และเลือกลงทุนกับสิ่งที่สำคัญ การให้ค่ากับเวลาเช่นนี้ แสดงถึงความมีระบบในชีวิต และยกระดับภาพลักษณ์ให้ดูมีคุณค่ามากขึ้น การเคารพเวลาของตัวเอง การรู้คุณค่าเวลา เริ่มจากการจัดลำดับความสำคัญ และไม่ปล่อยให้เวลาสูญเปล่า คนที่ทำเช่นนี้มักถูกมองว่ามี self discipline และเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน บุคลิกเช่นนี้ดูสง่างามและดูแพง โดยไม่ต้องพยายามแสดงออก การเคารพเวลาของผู้อื่น คนที่รู้คุณค่าเวลาไม่เพียงแต่บริหารเวลาของตัวเองได้ดี แต่ยังให้เกียรติเวลาของผู้อื่นด้วย การตรงต่อเวลาและไม่ทำให้ใครรอนาน แสดงถึงมารยาทและวุฒิภาวะ ซึ่งทำให้คนรอบข้างรู้สึกประทับใจและอยากอยู่ใกล้ การใช้เวลาอย่างมีคุณค่า คนที่รู้คุณค่าเวลา เลือกทำสิ่งที่สำคัญและมีผลลัพธ์จริง ๆ พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระหรือความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น การมุ่งเน้นสิ่งที่สำคัญนี้สะท้อนถึงความสงบและความมั่นคงภายใน ทำให้เสน่ห์ของเขาดูแพงและทรงพลัง การจัดการเวลาเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม ในเชิงจิตวิทยา คนที่จัดการเวลาได้ดี มักถูกมองว่ามีความรับผิดชอบและวุฒิภาวะสูง การรู้คุณค่าเวลา แสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจชีวิต และนี่คือคุณสมบัติที่ทำให้ใครๆต้องหลงไหล เสน่ห์ที่เกิดจากการเคารพเวลา คนที่รู้คุณค่าเวลาไม่จำเป็นต้องโอ้อวด หรือทำตัววุ่นวาย พลังและภาพลักษณ์ของเขาสะท้อนความมั่นคงและคุณค่า ทำให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้ เรียนรู้และให้ความเคารพ นี่คือเสน่ห์ที่ดูแพงและยั่งยืนที่สุด ทัศนคติของการรู้คุณค่าเวลาไม่เพียงช่วยให้ชีวิตมีประสิทธิภาพ แต่ยังสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลังจากความสง่างามและวุฒิภาวะ คนแบบนี้มักชวนหลงไหล และดูแพงเหนือใครโดยไม่ต้องพยายาม แปด ทัศนคติแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน แม้จะประสบความสำเร็จหรือมีคุณสมบัติที่โดดเด่น แต่คนที่ดูแพงมักไม่โอ้อวด หากแสดงออกด้วยความอ่อนน้อมและเปิดใจรับฟัง จิตวิทยาเผยว่าความอ่อนน้อมแบบนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกเข้าถึงได้ง่ายและอบอุ่น ความอ่อนน้อมคือการยอมรับคุณค่าในตนเองและผู้อื่น คนที่ถ่อมตนไม่ได้หมายถึงคนอ่อนแอ แต่คือคนที่รู้จักคุณค่าและจำกัดของตัวเอง พร้อมเคารพผู้อื่น การยอมรับความแตกต่างและมองคนอื่นด้วยความเข้าใจ สร้างความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยให้ผู้คนรอบตัว เสน่ห์จากการไม่ต้องโอ้อวด ผู้ที่มีทัศนคติอ่อนน้อมไม่ต้องแสดงอำนาจหรือทำตัวโดดเด่นเกินไป แต่กลับสร้าง magnetic personality ด้วยความสงบและความจริงใจ ทุกการกระทำและคำพูดจึงมีน้ำหนัก และทำให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้ เรียนรู้และให้ความเคารพ นี่คือเสน่ห์ที่ดูแพงและยั่งยืนที่สุด ทัศนคติแห่งการรู้คุณค่าเวลา ไม่เพียงช่วยให้ชีวิตมีประสิทธิภาพ แต่ยังสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลังจากความสง่างามและวุฒิภาวะ คนแบบนี้มักชวนหลงไหล และดูแพงเหนือใครโดยไม่ต้องพยายาม เก้า ทัศนคติแห่งการเลือกคบคนอย่างมีคุณภาพ แทนที่จะพยายามเข้าหาทุกคน คนที่ดูแพงเลือกสร้างสัมพันธ์ กับคนที่มีพลังงานดี สนับสนุนและช่วยกันเติบโต การเลือกสภาพแวดล้อมและคนรอบข้างอย่างมีสติทำให้พวกเขาเปล่งประกายและน่าดึงดูดยิ่งขึ้น สิบ ทัศนคติแห่งความสุขที่เรียบง่าย ความแพงที่แท้จริงบางครั้งคือการพอใจในสิ่งเล็กๆ เช่น การดื่มกาแฟยามเช้า การอ่านหนังสือดีๆ หรือมีเวลาสงบกับตนเอง การเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อยสะท้อนความคิดที่ลึกซึ้ง และทำให้พวกเขามีออร่าน่าหลงไหล ดังนั้น ทัศนคติที่ทำให้คนคนหนึ่งดูแพง ไม่ได้แสดงออกจากสิ่งที่สวมใส่ แต่คือคุณภาพของความคิด ที่สะท้อนความสงบ ความมีคุณค่า และความเป็นตัวเอง เมื่อผสมผสานกับการเคารพผู้อื่น และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ จึงสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลังและน่าจดจำที่สุด